วันนี้จะมาสอนการออกกำลังกายด้วยเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เร็ว ลดไขมัน แล้วก็ทำให้ตัวของสุขภาพของเราดีขึ้นจากการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้น เพราะมวลกล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมันอย่างดี ใครที่มีกล้ามเนื้อนะครับ ก็โอกาสที่จะอ้วนก็อ้วนยาก นะฮะแล้วก็คนที่อ้วนแล้วก็สามารถที่จะ ไม่อ้วนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็ถ้าออกกำลังกายควบคู่กับ โภชนาการสมบูรณ์การเลือกกินอาหารที่ถูกต้องนะครับ ก็สามารถมีสัดส่วนที่ดี มีสุขภาพที่ดี และมีร่างกายที่ดีได้ วันนี้ผมเองจะมาแนะนำนะฮะเบื้องต้นว่าใครบ้างที่ควรใช้เครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์เครื่องนี้ ผมบอกได้เลยว่าสำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่า เราทุกคนเกิดมามีร่างกายมีกล้ามเนื้อ ทุกคนต้องกินอาหาร ทุกคนต้องดูแลตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยนะครับสามารถออกได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย เรามีนะครับตัวของยางที่ติดมาให้กับในชุดนะครับ2ขนาดด้วยกัน สีแดงตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยางที่มีการรับแรงได้ 15-35 ปอนด์นะครับสำหรับคนที่ว่าเป็นเบื้องต้น คนที่ยังมีกล้ามเนื้อน้อยอยู่นะครับ มาฝึกใช้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นยางนะฮะยางแรงต้านนะฮะสร้างกล้ามเนื้อ อันนี้จะอยู่ที่ 25 ถึง 65 นะครับปอนด์นะครับ ยิ่งเราซ้อนกันหลายชั้นนะฮะการรับแรงก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นไป จะเป็น ใช้ในสำหรับการทำท่าออกกำลังกายนะครับ ได้หลากหลาย ออกกำลังกายตั้งแต่หัวนะครับจดเท้าได้ทุกส่วนของร่างกายนะฮะมากกว่า 100 ท่า และที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้จะช่วยนะครับ ใช้กับเครื่องอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ให้คนที่มีพื้นฐานน้อยหรือยังไม่มีมวลกล้ามเนื้อสามารถเล่นเครื่องนี้ได้ และค่อยๆทำซ้ำสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมาดูกันวันนี้จะสอนนะครับท่าออกกำลังกายที่เกี่ยวกับการใช้ตัวของ เกี่ยวกับ แขนนะครับ มาดูกันว่าเราจะออกกำลังกายนะฮะแขนด้านหลังนะครับ ว่าเราทำกันยังไงนะครับ โดยใช้ตัวยางตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยสำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะต้องใช้ตัวของ ถ้าเราจะใช้โหนบาร์หรือใช้แรงรับน้ำหนักตัวเราทั้งตัวอย่างผมน้ำหนัก 70 อย่างเงี้ยครับแขนเราไม่สามารถยก ได้ถึง 70 กิโลแต่เรามียางตัวนี้เราจะช่วยนะครับทำให้เราแขนของเราเนี่ยสามารถที่จะฝึกให้เรามีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพียงพอก่อนนะครับทำสัก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนพอเรากล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วนะครับ แขนเราก็สามารถยกน้ำหนักได้ถึง 70 กิโลมาดูกันวิธีการนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราใช้ยางตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวของผมเนี่ย70 กิโลผมต้องใช้ตัวยางตัวนี้นะครับ ถึงจะรับแรงได้ นะเราก็เอายางตัวนี้นะครับ พันไว้กับตัวของเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์ ขันสัก2ชั้นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับวอร์มร่างกายให้ดีนะครับเปลี่ยนชุดกีฬาใส่รองเท้าผ้าใบนะครับเพื่อช่วยนะครับเพราะยางตัวนี้เขาดีดได้นะเราจะต้องมีความแข็งแรงและจับให้แน่นนะครับเราจะเอาเท้าเนี่ยเหยียบขึ้นไปบนยางนะครับเพื่อทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะ ทรงตัวแล้วก็ใช้ตัวของยางเนี่ยรับน้ำหนักเราบางส่วนเราจะได้สามารถที่จะทำท่าที่ถูกต้องในการออกกำลังกายได้มาดูกันนะครับวิธีการเนาะให้เรากดลงครับอย่างนี้ เอาหัวเข่านะครับขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อจับยางไว้ไม่ให้ยางดีดเราเนาะเสร็จแล้วนะครับเราใช้ตัวของมือเนี่ยจับบาร์โหดขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้เท้านะครับเหยียบบนยางครับ เหยียบบนยางนี้นะระวังยางดีดนะครับ นี่เราก็ยืนขึ้นไปบนยางแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ ทำท่าให้ดีนะครับโดยการที่ว่าจับนะฮะ เครื่องออกกำลังกายผมจะมีมือจับได้หลายมุมนะครับเราก็ใช้ตัวของ ค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวเราลงมานะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงข้อขึ้นไปนะครับน้ำหนักตัวลงมาดึงข้อขึ้นไปอย่างนี้ครับ นับนะฮะ15 ครั้งเนาะ หลังตรงนะครับตัวนี้จะได้การออกกำลังกายที่ แขนด้วยนะครับที่ตัวของช่วงหน้าท้องด้วยนะครับ ดูนะครับ1 2 3 4 5 6สังเกตไหมครับว่าเวลาเราดันขึ้นเนี่ยมันใช้ข้อเราเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะรับน้ำหนักตัวได้ดีมากแต่เวลาเราปกติถ้าเราไม่มียางเราจะไม่ไหวเพราะน้ำหนักตัวเราจะทิ้งลงมาตอนลงนี่น้ำหนักตัวจะลงเองแต่ตอนดึงขึ้นไปข้อเราจะดึงขึ้น เราก็จะได้กำลังแขนนะครับออกกำลังกายแขนเราฝึกกล้ามเนื้อแขนให้เราเนี่ยมีแรงรับ นะฮะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องต้องมีผ้าใบแล้วก็ระวังยางดีดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับต้องการมุมแขนนะครับมุมอื่นที่เปลี่ยนไปเราสามารถจับด้านหลังนะฮะจับไปด้านหลังแบบนี้ครับ แล้วเราก็ยกอันนี้จะได้มุมแขนด้านหลังนะฮะเต็มที่เลยนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง เก่งตัวนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เซตละ15ครั้งนะครับวันหนึ่งทำ3 ถึง 4 เซตแล้วแต่สภาพร่างกายเนาะแล้วเราก็สลับนะครับให้เราออกกล้ามเนื้อแขนนะครับ1วันแล้วพักเป็น1วัน วันอีกวันหนึ่งนะครับเราก็มาออกกล้ามเนื้อขานะครับส่วนกล้ามเนื้อท้องเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะฮะเราสามารถที่จะออกได้ทุกวัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือวิธีการที่เราฝึกเบื้องต้นนะแล้วพอเราทำได้สัก ระยะหนึ่งเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยๆลดยางให้เหลือยางเล็กลงและต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้ยางนะครับเราสามารถใช้ตัวเราเนี่ยในการเป็น กล้ามเนื้อในการรับน้ำหนักตัวเราเองได้นะครับมาดูนะครับคุณสมบัติของเครื่องนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆลงนะครับระวังนะฮะจับยางทุกครั้งนะเวลาลงจับยางทุกครั้งเพราะยางเนี่ยนะครับเขามีน้ำหนักเขาจะดีดเราได้นะครับ ยางเดี๋ยวเรายางออกก่อน มาดูนะครับเครื่องตัวนี้นะฮะเขาสามารถปรับได้หลายมุมมากเลยแล้วก็หลักการใช้งานได้หลากหลายนะครับอันนี้คือมุมมุมหนึ่งที่ใช้บ่อยเพราะออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนนะครับอีกมุมหนึ่งนะฮะเราสามารถที่จะยกขึ้นมาให้สูงขึ้นได้ นี่ครับ เราก็สามารถที่จะยกให้สูงขึ้นได้สำหรับปรับสูงต่ำได้นะครับเพราะมีระดับบาร์ที่เขารับน้ำหนักอยู่ ตามการใช้งานตามส่วนสูงของ คนที่ต้องการออกกำลังกายแต่ละคนนะครับว่ามีส่วนสูงเท่าไหร่นะครับระดับแค่ไหนเสร็จแล้วเนี่ยเขายังสามารถปรับมุมได้อีกนะครับไม่ได้แค่มุมนี้นะเขาสามารถปรับได้อีกครับ มุมนี้นะฮะจะเป็นมุมที่สามารถจับนะครับจับแล้วก็ เขาเรียกว่า ดึงข้อได้หลายมุมมากเลยฮะตรงนี้ได้หนึ่งมุมนะฮะ นี่มุมที่สอง อันนี้มุมที่สาม นะฮะอันนี้มุมที่สี่ แล้วก็จับกว้างอันนี้มุมที่ห้า เราสามารถดึงข้อได้นะครับหลังจากเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยข้อเราก็จะแข็งนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเรายังสามารถที่จะหมุนตัวกลับจับได้อีก5มุมอีกครับ6 7 8 9 10เห็นไหมครับการดึงข้อเนี่ยที่มีมุมหลากหลายแบบนี้นะครับมีแคบมีกว้างเนี่ยนะครับเราก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อข้อเนี่ยทุกส่วนเลยนะฮะนี่คือข้อดีของเครื่องตัวนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะถ้าสูงเกินไปก็ปรับระดับลงมาได้อีกครับ ปรับได้4ระดับนะฮะและใช้งานได้มากกว่า10ท่าเลยนะฮะเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ดีมากและตอนนี้นะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเรามีบริการติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะฮะส่วนลูกค้าทั่วประเทศที่สนใจเครื่องตัวนี้นะครับเราโปรโมชั่นส่งฟรีสนใจก็ทักมานะครับวันนี้เรามีคอร์สสอนเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายต่างๆนะครับที่ใช้คู่กับตัวของเชือกแรงต้านนะฮะทั้งสองเส้นนะฮะแล้วก็ตัวของเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์ชุดนี้นะครับ เรานะครับจะมีท่าออกกำลังกายให้นะครับในกลุ่มนะครับมากกว่า100ท่า แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกลุ่มที่เรา ให้พวกเราเนี่ยนะครับมีการเลือกรับประทานอาหารนะครับที่ในหัวข้อของโภชนาการสมบูรณ์ที่ว่าอาหารตัวไหนกินแล้วสร้างกล้ามเนื้ออาหารตัวไหนกินแล้วสามารถที่จะช่วยในการกำจัดไขมันส่วนเกินในร่างกายของเราฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับสำหรับคนที่เห็นนะครับวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับเรามีโปรโมชั่นแถมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีนะครับเครื่องชั่งมวลกายแล้วก็เครื่องชั่งนะครับเพื่อดูในเรื่องของมวลไขมันว่าเราเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นก่อนเราออกกำลังกาย1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนเนี่ยนะครับค่าเริ่มต้นเราเท่าไหร่หลังจากจบโปรแกรม4เดือนแล้วเนี่ยนะครับค่าต่างๆดีขึ้นไหมมวลกล้ามเนื้อเป็นกราฟสูงขึ้นไหมนะครับตัวของไขมัน body fat ไขมันโดยรวมของร่างกายลดลง มาตามที่เราต้องการไหมนะครับตัวของตัวอันตรายอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ V-fat ก็คือ visceral fat ที่เป็นไขมันในช่องท้องตัวนี้จะเป็นค่าที่แสดงโอกาสการเจ็บป่วยของเราไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจนะครับถ้าเราลดตรงนี้ได้เราก็จะไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความเสี่ยงเหล่านั้นฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวดีที่อยากจะบอกทุกคนว่าเรามีเครื่องหนึ่งตัวอยู่ที่บ้านเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้ทุกวันเพียงแบ่งเวลามาวันละ 10-15 นาทีนะครับเพื่อดูแลตัวเองเงินสำคัญแต่ตัวเราร่างกายเราเป็นเครื่องผลิตเงินนะครับซึ่งสำคัญกว่าถ้าเราไม่หันมาดูแลเครื่องผลิตเงินเราก็ไม่สามารถสร้างรายได้สร้างเงินได้นะครับและการที่เราแบ่งเวลามาวันละ 10-15 นาทีนะครับ โดยมีนะครับตัวของอารมณ์ความเข้มข้นว่าฉันอยากนะครับร่างกายนะครับหุ่นดีฉันอยากฟิตร่างกายเพื่อทำให้ฉันมีพลังในการทำงานฉันอยากฟิตร่างกายเพื่อให้ฉันสามารถเข้าสังคมได้แบบไม่เคอะเขินฉันอยากฟิตร่างกายเพื่อทำให้เกิดการยอมรับฉันอยากฟิตร่างกายนะครับเพื่อตัวฉันเองเพื่อสุขภาพที่ดีของฉันเพื่อฉันจะได้ไม่ต้องไปนอนเตียงพยาบาลที่เป็นเตียงที่แพงที่สุดฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็ฝากข้อคิดดีๆไว้แล้วก็อยากให้ทุกคนหันกลับมารักตัวเองนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองจุดเริ่มต้นของความสำเร็จอยู่ที่สุขภาพร่างกายของตัวเราครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้นะครับต้องสร้างเองนะครับนี่คืออุปกรณ์ช่วยในการสร้างสุขภาพของเรานะครับพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ